ก็ได้หญ้าให้พ่อใหญ่แล้ว วันนี้จะเป็นหญ้าเครือครับหญ้าเครือหญ้านี้ก็เคยเอาไปให้พ่อใหญ่นะครับกินนะครับดูนะครับหลายครั้งแล้วพ่อใหญ่ก็ เลือกกินดีมากนะครับสำหรับหญ้านี้แต่ว่า ตรงนี้ นี่ แบกไปไกลหน่อยนะครับนี่ ไปตามกำแพงนี่เลยนู่นนะครับยอดต้นไม้สูงๆเขียวๆนะครับยอด ต้นกระถินนรงค์ นู่นเลยไกลๆนะครับติดขอบฟ้าเลย แบกจากนี่ไป หญ้าเนเปียนะครับก็ใกล้จะยาว แล้ว เดี๋ยวก็จะได้มาตัดแล้วนะอีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์อีกน่าจะท่วมหัวน่าจะ ตัดได้ครับแต่ว่าตัดตอนนี้เป็นหญ้าอ่อนนะพ่อใหญ่ ยังนะครับยังไม่กินครับถ้าหากกินก็น่าจะ ไม่สบายนะครับกับลำไส้นะครับอาจจะเป็น ท้องเสียได้ครับนี่ ก็ตรงนี้ก็มาตัดครั้งก่อนครับสำหรับหญ้าเนเปียตรงนี้ นี่ก็ เยอะหน่อยนะครับเยอะนะครับเยอะก็พอที่จะ เหมาะนะครับกับช้างหนึ่งเชือกนะครับตอนนี้พ่อใหญ่ก็อยู่เชือกเดียวแล้วนะครับหนึ่งเชือกแต่ว่าก็จะมี น่าจะ คนเลี้ยงวัวนะครับเขาก็มาตัดเหมือนกันนะครับตัดแต่ยอดไป นี่ครับนู่นนะต้องแบกไปนู่นเลยไกลนะครับยอด ตรงขอบฟ้านู่นเลยนะแบกไปนู่นเลย น่าจะเป็น100 เมตรนะครับไม่ถึงก็เกือบถึง100 เมตร วันนี้ก็ได้หญ้าแดดก็ออกแล้วเพราะว่าหญ้านี้ตัดยากมากนะเพราะว่าหญ้าเป็นเครือนะทั้งตัดทั้งดึงด้วย ครับ อ๋อ
ថាជីលុយលុយអាយ៉ាយ៉ាថាជីលុយលុយថាជីលុយលុយអាយ៉ាហ៊ីយ៉ាជីលុយលុយថាជីលុយថាគីសថាមកថ្មីថាលក់គូលក់ក្រាបៃចាំបានថាប្រគួនហើយថាជីលុយលុយអាយ៉ាយ៉ាថាជីលុយលុយថាជីលុយ។